สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาส มาทำคลิป วิดีโอลงไว้ใน YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ที่เรา ซ่อมก็คือคลาสดีไส้เล็กๆอย่างนี้นะครับ ยี่ห้อ Sedona นะครับ Sedona จะเป็นปริ้นอย่างนี้นะครับ อาการที่มาอันดับแรกก็คือปริ้นมันไหม้นะครับปริ้นไหม้ ใต้ซีไฟเลี้ยงนี่นะครับ ลายปริ้นก็จะขาดหมดเลย แล้วเราก็มาทำการต่อเสร็จก็ไม่จบนะครับ ปรากฏว่ามันมีภาค จ่ายไฟนะครับ ก็ช็อตอยู่ <coughs> แล้วก็มีได มันนะครับไดไฟก็ช็อตอยู่อย่างนี้นะครับ ไดมันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ ตามที่เราเรียนมาไดตัวแบบนี้ ตามที่วัดดูนะครับ ขา6ตามตำราเขาจะเขียนว่าเป็นกาวนะครับ แต่ของเขานี่ไม่ใช่นะครับ ของเขานี่ต้องวัดให้ดีนะครับ ต้องเช็คให้ดีนะครับ ขา รู้สึกว่าจะเป็นขา5ที่เป็นกาวนะครับ ถ้าใส่ผิดเข้าไปก็จะไหม้เลยครับ ผมลองเอาปิ้น เอาไดตัวนี้นะครับ ไดที่ <coughs> เรามีอยู่ใส่เข้าไปไหม้หมดเลย อะไรอุปกรณ์ผม ยี่ห้อมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ยี่ห้อ Sedona นะครับ เป็นสีทอง ก็ซ่อมยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกที่หนึ่งก็คือนะครับ ตรงลายปริ้นนี่นะครับ มันจะมีทรานซิสเตอร์ไม่ใช่ครับเฟสฮะ เฟสเป็น2ชนิดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น640นะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะครับ <coughs> ฝั่งลบนี่นะครับ จะเป็นเบอร์640นะครับ จะเป็นเบอร์นี้นะครับ ก็จะมี1 2 3เพราะว่ามันเป็นตัวเล็ก ก็จะมีข้างละ3ตัว ข้างนี้ก็จะเป็น640นะครับ เป็นไฟลบมาเลี้ยงนะครับสองฝั่งนี้นะครับ เป็นไฟลบมาเลี้ยง เวลาวัด ก็วัด เทียบกาวดูนะครับ ข้างนี้จะเป็น9640นะครับ ฝั่งนี้จะเยอะหน่อยนะครับ มันจะมีกี่ตัวนะฝั่งนี้นะครับ อ๋อไม่เยอะครับ3ตัวเท่ากัน ลืมนะครับ2แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น9640นะครับ640นี่จะเป็นไฟลบมาเลี้ยงนะครับ เป็นไฟลบมาเลี้ยง9640นี่จะเป็นไฟบวกมาเลี้ยงนะครับสองฝั่งเท่ากัน <coughs> เวลาซ่อมก็วัดไฟ ว่ามันมีไหมนะครับ ถ้าปิ้นขาดมา แล้วก็พอเราได้ไฟแล้ว <coughs> ตัวนี้นะครับ เรามาเช็คเจอ ทรานซิสเตอร์ AGDK นี่นะครับ ข้างละ4ตัวเนี่ย มี <coughs> ช็อตอยู่ครับ อย่างละคู่นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนก็ไม่จบนะครับ รุ่นนี้ <coughs> ก็มาเจอ ไดตัวเล็กๆนี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ไดตัวเล็กๆนี่นะครับ มันเป็นไดอีกทีหนึ่งครับ เพื่อจะ bias ที่ขา gate bias ที่ขา B ของทรานซิสเตอร์นะครับ ก็มันชอบเสียอยู่ครับ ฟางนี้ก็เสียอยู่ครับ 1D เบอร์ 1D นะครับ โอเคครับผม รุ่นที่ใช้ทรานซิสเตอร์ ชิปเป็น AGDK นะครับ เป็นรุ่นนี้ ก็เวลาซ่อมก็ ถ้ามี scope ก็จับที่ขา E นะครับ จับที่ขา E ของแต่ละคู่แต่ละคู่ต้องออกนะครับ มีสัญญาณพันออก <coughs> แล้วก็เรามาวัดไฟไว้นะครับ วัดไฟ ตอนที่เรายังไม่ใส่เฟสเราก็วัดคู่นี้นะครับ คู่นี้ก็ได้ประมาณ8โวลต์ขึ้นนะครับ 8.8 8.9 โวลต์นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีนะครับ 9640 940 ไม่มี 640 มีนะครับ โอเคครับผม ก็มาเล่าให้ฟัง ประสบการณ์งานบนโต๊ะซ่อมนะครับ จะเป็นไส้แบบนี้นะครับ ก็ถึงมันจะเล็ก แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยาก อยู่ถ้าปิ้นมันไหม้วงจรมันไหม้มาเราก็ต่อไม่ถูกเหมือนกันครับผม เพราะว่ารุ่นนี้เราก็ไม่มีวงจรนะครับ แต่ก็วัดเทียบเอากับรุ่นที่เคยซ่อมมานะครับ <coughs> วัดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ต้องมีไฟ ชุดนี้ก็ต้องมีไฟ ครับ ชุดนี้ก็ต้องมีไฟ ชุดนี้มีไฟครับ อันนี้เป็นไฟบวกนะครับ นี่เป็นไฟลบ ไฟบวก ไฟลบนะครับ ต้องทำไฟให้ได้ก่อน ไฟชุดใหญ่ แล้วก็ไฟชุดเล็กก็ค่อยวัดคร่อมตาม C ที่อยู่ regulate นะครับ <coughs> regulate พวกนี้นะครับ ไฟบวกลบ15 โวลต์ โอเคนะครับ ก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ตัวนี้เปลี่ยนกระทั่ง4เข้า4นะครับ เพราะว่าพันมันไม่ออกเท่ากันที่ขา 9 ขา 10 เนี่ยมันออก ไม่เท่ากัน ก็เราก็มาเช็คเจอตัวนี้อีกทีนะครับที่เสีย ก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ช็อตหรือเสียเนี่ย ไฟ ได gate นี่จะออกไม่เท่ากันนะครับ ต้องเช็คดูให้ดีก่อน เพราะนานๆทีจะเจอนะครับ ถึง ได้มาเล่าให้ฟัง ครับ ขา 5 เป็นขากาวนะครับ รุ่นนี้อย่าลืม ขา 6 น่าจะเป็นรีโมท โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ